สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกบ้านกูมีดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามา โอ้แสงจ้ามากเลยนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะ ให้แสงมันสว่างน้อยกว่านี้หน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังดูพระแหวกม่านวัดเทพากรนะครับ องค์นี้ สวยงามมากนะครับ หน้าตา หน้าตาผิวพรรณนะครับ หน้าตาผิวพรรณแสงอาจจะสว่างไปนิดนะครับ แต่ว่าพระสวยมากนะครับ หน้าตาเด้งเลยนะครับหูตากระพริบเลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้พบเจอน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้พบเจอน้อยแล้ว โดยเฉพาะพิมพ์นี้นะครับ โดยเฉพาะพิมพ์นี้เป็นหลังยันนะครับ หลังยันนะ อุณาโลมนะครับ แบบนี้ แล้วโดยปกติแล้วจะเป็น ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะ ด้านหลังเนี่ย ด้านบนจะระบุไว้ว่าเป็นเสาห้านะครับ แล้วก็ปี สองพัน จะมีระบุพศไว้นะครับ ว่าปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ อยู่ด้านหลัง แต่องค์นี้นะครับเป็น ยันนะนะครับ ยันนะอุณาโลมแบบนี้นะครับ ก็จะสวย แล้วก็หายากนะครับ สวยแล้วก็หายากด้วยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ แบบนี้ แสงมัน สะท้อนมากไปหน่อยนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เรื่อง เรื่องแสงเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ ที่แก้ปัญหาไม่จบสักทีนะครับ แต่ว่าพระมีความสวยสมบูรณ์นะครับ มีความสวยสมบูรณ์ ผิวพรรณดีนะครับ ผิวพรรณดี เป็นผิวหิ่งๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ พบเจอน้อยหายากนะครับ ผมก็จะเก็บเอาพระสวยนะครับ พระสวยที่หายากๆนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์ที่หายาก แล้วก็เป็นที่ต้องการในสนามในตลาดนะครับ มา แบ่งปันนะครับ เอามาแบ่งปันให้สมาชิกได้เช่าบูชานะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ พระแหวกม่านวัดเทพากรปีหนึ่งห้านะครับ ก็ ทัก เข้ามาได้เลยนะครับ ทักทายเข้ามาได้เลย มาพูดคุยกันนะครับ พูดคุยกัน เราก็เหมือนเดิมครับ แบ่งปันกันแบบสบายๆ จับต้องได้พระแท้ นะครับ พระต้องแท้แน่นอนนะครับ มาไม่ไม่มีการ เรียกว่า เขาเรียกว่าเอา พระก้ำกึ่ง หรือว่าพระวัดใจมา แบ่งปันพี่ๆนะครับ เราก็จะพยายามหาพระแท้ที่ ดูง่ายนะครับ แล้วก็มีความสมบูรณ์มากๆนะครับ เพื่อมาแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับ ผมก็ยังมีอีกหลายรายการนะครับ ที่จะ เอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับแล้วก็เอามาให้ได้ชมกันนะครับเป็น พระสวยนะครับนี่ก็เตรียมเกรียมมาไว้นะครับว่าจะเอ๊จะเอาอะไรมาให้พี่ๆได้ชมกันดีนะนะครับ วันนี้ก็เตรียมมาอยู่ สองสาม รายการนะครับอันนี้เราได้มา ใหม่ล่าสุดนะครับอันนี้นะครับองค์เดิมเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับองค์เดิมก็ จะอยู่ด้านบนโน่นนะครับก็เป็น ปกโพฐานล่องนะครับเป็นโพย้อยเนื้อน้ำมันอยู่ด้านบนนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับซึ่ง หายากไม่แพ้กันเลยนะครับหายากแล้วก็องค์นี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมเป็นบล็อกแตกพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้นะครับเจ้าของเลี่ยมไว้แล้วนะครับพร้อมใช้นะครับสภาพก็สวยครับสภาพสวยนะครับสภาพสวย พระถูกเลี่ยมเก็บไว้ปลอดภัยดีนะครับถูกเลี่ยมเก็บไว้ปลอดภัยดี แบบนี้นะครับ อ องค์นี้ยังไม่ได้ไปถ่ายรูปสตูไว้นะครับแต่ว่าพระสวยได้มาปุ๊บก็เอามาทำคลิปลง YouTube นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดอยากจะได้ไว้แบ่งปันนะครับก็ สะกิดมาได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ หรือว่าทาง Facebook นะครับก็ เข้ามาคุยกับเรานะครับเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับพี่ๆที่อยากจะเช่าบูชานะครับนะเรายินดีให้แบ่งปันพระแท้ที่ทันหลวงพ่อกวยสร้างและปลุกเสกนะครับ ในราคาที่จับต้องได้สบายๆกระเป๋านะครับมา เราก็มาดูชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป เหมือนเดิมนะครับนี่เพิ่มเติมคือความสวยนะครับเพิ่มเติมคือความสวยได้มาอีกแล้วนะครับก็ ชอบเหลือเกินนะครับชอบเหลือเกินนะครับสำหรับ พระที่หายากๆแบบนี้นะครับเจอ เป็นจะต้องซื้อเป็นจะต้องติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกทีนะครับนี่ เป็นพระลีลาสามนะครับองค์นี้มีเลี่ยม เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้นะครับด้านล่างนี่นะครับที่เห็นด้านล่างนี่นะครับเกิดจากการ แกะถอดพิมพ์นะครับแบบนี้นะครับก็มีมีบ้างนะครับที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แต่ว่าไม่โดนองค์พระนะครับไม่โดนตัวพระนะครับก็ โดนแต่ฐานไปเล็กน้อยนะครับโดนแต่ฐานไปเล็กน้อยนะครับก็ มีเขาเรียกว่า มี option นะครับด้านหลังเนี่ยครับด้านหลังมี option นะครับก็จะเป็นจานแบบนี้นะครับเป็นจาน นี่ครับ เป็นจานแบบนี้ จานมือนะครับหลวงพ่อท่านเมตตาจานมือให้นะครับแบบนี้ นี่ครับ สององค์นี้จานต่างกันนะครับ สององค์เนี่ยนะครับ องค์องค์นี้นะครับองค์นี้ก็ จะ องค์นี้จะจาน ด้านหลังองค์นี้นะครับองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับยังไม่ได้เลี่ยมนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้า แล้วก็ ด้านหลังนะครับ องค์นี้สวยมากครับด้านหลังเป็นการจานยัน พุทธซ้อนแบบโบราณแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมชอบมากนะครับชอบมาก ใจหนึ่งก็ตั้งใจว่า อยากจะเก็บติดตัวไว้สักหนึ่งชิ้นนะครับก็ ก็ยังคิดอยู่ว่า เดี๋ยวให้ลูกค้าเลือกก่อนนะครับว่าลูกค้าจะรับชิ้นไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเหลือชิ้นไหนเราก็ใช้ นั่นแหละนะครับใช้ชิ้นนั้นนะอ่า จะได้ไม่เป็นการเจาะจง ลูกค้าบอกอย่าเพิ่งใช้เลยพี่หนึ่งแบ่งมาก่อน <laughs> ลูกค้าบอกว่าอย่าเพิ่งใช้เลยพี่หนึ่งแบ่งมาก่อนเดี๋ยวพี่หนึ่งก็หาได้อีกหาได้อยู่เรื่อยๆเอามาให้น้องใช้ก่อนสององค์เลยนะ ใครอยากใช้ก็มาติดต่อว่ามา เนี่ยเราก็จะหา พระที่สวยนะแล้วก็ หายากๆแบบนี้นะ องค์นี้เป็นพระพุทธพิมพ์เล็บมือนะครับเนี่ย นี่ก็ นี่ก็เรียกว่าสวยแชมป์เลยองค์นี้สวยแชมป์หน้าตาติดชัดแบบนี้นะ ก็ใคร อยากจะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะก็ รีบๆหน่อยนะองค์นี้ก็จะเป็นข้างเม็ดนะเนี่ยนะพระสวยมากฟอร์มสวยมากนะบอกไว้เลยฟอร์มสวยมากอ่าถามว่าไม่ไม่ได้รีบร้อนอย่า ไม่ได้รีบร้อนไม่ได้อะไรอะนะ ยิ่งพระสวยๆแบบนี้นะสวยๆแบบนี้ก็ อยู่กับเราก็ได้ดูทุกวันนะได้เสพทุกวันได้ดูทุกวันนะอ่า ก็ส่วนตัวแล้วชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วพระวัดหนองอีดุกนะอืม อันนี้ก็ให้โอกาสลูกค้าก่อนให้โอกาสลูกค้าก่อนนะ อ่า นี่ครับ ดูหน้าตาสิเห็นไหม ดูหน้าตาโอ้ยสวยสวยจริงๆองค์นี้สวยจริงๆนะ อ่ารีบๆนะรีบๆนะอ่า นี่ ว่าจะหยิบองค์นู้นองค์นี้มาไลฟ์ก็แป๊บแป๊บเดียวก็เก้านาทีสิบนาทีนะ แป๊บแป๊บเดียวเก้านาทีสิบนาทีอีกแล้วจะหมดเวลาอีกแล้วนะ องค์นี้ หูใบสี หูใบสีเสียนโต โอ้สะท้อนแสง สะท้อนแสงเดี๋ยวจัดการเรื่องแสงเรื่องอะไรให้สวยๆแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่องค์นี้สั่ง พิมพ์สังกติติดชัดหน้าตาติดชัดเนี่ยปลอม ปลอมดีๆมันต้องปลอมแบบนี้เนี่ยพระสวยไม่ต้องปลอมแบบนี้หน้าตาติดสังกติติดแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อย่าให้มันเนิ่นนานไป